พี่ส้มกี้ว่ากี้เห็นอะไรแปลกๆด้วยแหละ
เอ้ยมึงหยุด โบราณเขาบอกว่าเห็นอะไรแปลกๆห้ามทักกูแม่งยิ่งกูกลัวอยู่เดี๋ยวมันก็ตามมึงกลับบ้านหรอกอ้าวเกาะไว้ข้างหน้ามีหลุม
โอเค เอา พี่ส้ม นี่พี่ส้มพี่ส้มพี่ส้ม
เอ๊ะกูก็บอกว่าห้ามทักไง
แต่โทรศัพท์พี่ส้ม
โทรศัพท์กูมันทำไม
ร่วงไปแล้ว โอ้ยไม่น่าบอกเลย
เออย้อนกลับไปเอาแป๊บเดียว ไหนไหนมันร่วงตรงไหน
แถวๆนี้แหละ
โอเคเอาขาตั้งลงให้กูด้วย
โอเค เงียบกริบ ขนลุก
เอ้ามานี่มาช่วยกูหาก่อนจะได้รีบไป
โอเค
แม่งร่วงไปตรงไหนวะบนถนนก็ไม่มี
ตรงนี้ก็ไม่มี
เฮ้ยชักจะเหนื่อยแล้วว่ะ
กินน้ำหน่อยไหมพี่ส้ม
เออดีเลย เฮ้ยสดชื่นดีจริงๆ มึงไปซื้อมาตอนไหนวะ
โอ้ไม่ได้ซื้อกี้เอามาจากตู้ปันสุกข้างๆเนี่ย
ตู้ปันสุกไหนวะ
นั่นไง
สิ้นหวังแล้วกู ไอ้ขี้มึงได้ยินไหม แม่งเออดีเชียชิบหายเลยเสียงแม่งโคตรใกล้เลย เหมือนแม่งหอนอยู่แถวนี้เลย
โอ้มันคันคอโล่งคอดีนะพี่ส้มลองไหม
ลองบ้าอะไรเหล่ากูก็นึกผีเล่นกูแล้วเฮ้ย ชัดชัดเลยว่ะกี้ชัด
4K เลย เร็วเลยพี่ส้ม
โอ้ยกูก็เร็วอยู่เนี่ย
เร็วพี่ส้มผีมันตามมาแล้วเร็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 วเปลี่ยนเกียร์เร็ว
เฮ้ยกูเปลี่ยนไม่ได้ว่ะ
เอาทำไมเล่า
ก็ขากูไม่ถึง
กำแล้ว
มาขับแทนกูแล้วเร็ว
โอเคเราไม่ให้ขับแต่แรก
เฮ้ยต้องงี้สิวะไอ้กี้ เฮ้ยแต่มันจะตามมึงทันแล้วทำไมรถมันยังช้าอยู่วะ โอ้ยชัดเลยขาตั้งมึงไม่ได้เอาขาตั้งขึ้น
เอ้าเหรอ
เออเอาขาตั้งขึ้นก่อนเร็ว
โอเคเอาขึ้นแล้ว
สิ้นหวังแล้วกู